어제 늦게까지 일은 해서 นะครับ แล้วก็เว้นวรรคเอาไว้นะ choice ที่หนึ่งอ่าเดี๋ยวผมแปลก่อนเนาะอ่า 어제 ก็คือเมื่อวานนะ เมื่อวานนี้อ่าเมื่อวานนี้อะไรครับ 늦게까지 일해서 늦게 ก็คือเลิกงานค่ำนะอ่าเลิกงานค่ำอืมอ่าเพราะว่าเลิกงานค่ำนะฮะ choice ที่หนึ่งเขาบอกว่า 가까워요 choice ที่สอง 유명 유명해요 choice ที่สาม 친절해요 ส่วน choice ที่สี่นะครับ 피곤해요 นะ 가까워 ก็คือใกล้นะ choice ที่หนึ่ง choice ที่สอง 유명 ก็คือมีชื่อเสียง choice ที่สามนะครับอันนี้ 친절 นะก็คือใจดี ส่วน choice ที่ choice ที่สี่นะ 피곤해요 ก็คือเหนื่อย หรือว่าเพลียก็ได้นะ เหนื่อยอ่าเราจะต้องตอบอะไรเอ่ยอ่าเพราะว่าเลิกงานดึกเนี่ยเขาก็เลยรู้สึกอะไรครับ รู้สึกเหนื่อยนั่นเองนะ ข้อนี้รู้สึกใกล้ก็ไม่ใช่นะ รู้สึกมีชื่อเสียงก็ไม่ใช่นะครับอ่าโอเค ประมาณนี้นะ